สบายดีพี่น้องอีกครั้งเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเก็บดูกเนาะพี่น้องเนาะ เก็บดูกพ่อเฒ่าพรมเฮาเนาะพี่น้อง บ่าวคำก็สิลงไปถ่ายทำให้เบิ่งเนาะ ว่านี่ไดเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมกันว่าเป็นแนวใดเนาะ <coughs> ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย มื้อวานส่งมีแต่น้ำเนาะ เพิ่นกะ คนอาจจะเคยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ ตามประเพณีของลาวเฮา มื้อแจกก็คือมื้อเก็บดูก ท้อนดูกเนาะ เข้าสู่ธาตุเนาะพี่น้อง ภาพบ่ชัดเจน ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวคำเด้อพี่น้อง
ดึงเอาผ้าแยงมาล้างนิดนึงนี่นะ มันต้องเอาหน้าข้างกับผู้กับมีผู้ ตัดเอาโลด เอามีดตัดเอาโลด ข้างทั้งสูบน้อยนั่น ยากจะยืดแล้ว เดี๋ยวน้ำอบนะ ไปเอาน้ำอบนะ ฮะ ป้อนใส่กระป๋องมานั่ง ขายออกไม่พามันนะ
ตอนนี้เพิ่นก็ยังรอพิธีเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิเฮ็ด
มันสั่นยาวบ่เด้นะ หอม ไปเลย นี่ นี่ ดึง
อันนี้ก็คือมีแต่ลูกแต่หลานเราเนาะ ลูกสาวลูกชาย บ้านอาจารย์เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง
เด้นะ บ่ได้ก็พอได้อยู่ดอก แต่เฮาเฮ็ดนี่มันได้นี่
ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บ่าวคำก็บ่เคยจักเทื่อแต่เกิดมาเนาะ แต่เกิดได้ได้มาพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นเก็บดูกกันจั่งใด
เด้อพี่น้อง มึงเก็บเด้อบัดนี้เด้อ
ลูกหลานเด้อ เก็บเด้อ เก็บเด้อ ลูกหลานเก็บเด้อ ยังฮ้อน ยังมีไฟอยู่บ่เด้นี่
หดแม่ หดแม่ หด หด
แต่ลูกแต่หลานเพิ่นเนาะพี่น้อง
หดซะก่อน
ลูกหลานผู้เบิดทุกคนต้องได้เก็บดูกพ่อเนาะพี่น้อง เป็นบุญค้ำนำสู่เพิ่นว่า ไปภาคหน้า ຜູ້ນີ້ກໍລູກຊາຍເພິ່ນເນາະ ຜູ້ຖືຕົ້ນນີ້ກໍໄດ້.
ເຂົ້າເກັບເດີລູກຫຼานเด้อ ເຂົ້າມາເກັບ ເຂົ້າມາເກັບ ຜູ້ອັນຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍເດີ. ຂາວກະດູກກໍ ເກັບຄົນລະມັນຮ້ອນຫຼາຍແລ້ວ. ຕາມຫຼັງແລ້ວມັນເຮົາ
ນ້ອຍພີ່ ນ້ອຍ.
ເກັບຢູ່ແຖວເທິງນີ້ໄດ້ສະກ່ອນ ບໍ່ຫົດ ມັນກໍຍັງພໍໄດ້ຢູ່.
ໂອ້ຍ ຂໍອະນຸຍາດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໄປເກັບ ສົມຊາຍ ໄປເກັບ.
ລູກຫຼານເພິ່ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຊາວເບິດບ້ານ ເບິດບ້ານອາຈານ. ອັນນີ້ກໍລູກຫຼານເພິ່ນຄືກັນ.
ຜູ້ເວົ້າກັບລູກຫຼານຄືກັນ.
ຜູ້ເວົ້າກັບຫຼານ ຫຼານ ໂດຍ ຜູ້ຊາຍກໍຫຼານ ຫຼານກໍຫຼານເບິດ.
ເຫຼັນ
ເຫຼັນ ອັນນີ້ເຫຼັນນະນີ້ ເຫຼັນອັນນີ້.
ມັນ ອໍ ລູກຫຼານລາວ.
ແມ່ນໆ.
ແມ່ໂຕນັ້ນເປັນຫຼານລາວ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ລູກຫຼານ.
ລູກຫຼານນະຖືກແລ້ວ.
ລູກຫຼານລູກນ້ອງ.
ຄັນເຮົານະລູກນ້ອງ.
ລູກນ້ອງ.
ລູກນ້ອງ ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນລູກຫຼານ.
ແມ່ນ ລູກນ້ອງອັນນີ້.
ໂຕນັ້ນລູກຫຼານ.
ຫຼານແມ່ນນີ້ແຫຼະ. ເອົາເບິດບ້ານເນາະ ບ້ານອາຈານເພິ່ນກໍ
ແມ່ນແຫຼະ.
ມາເບິ່ງໝໍລຳເລື່ອງນຳເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ແລງເດີ. ມີໝໍລຳເລື່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄະນະດັງໆຫັ້ນແຫຼະ. ບໍ່ຕົກ ບໍ່ຕົກ ບໍ່ຕົກ. ເພິ່ນກໍຊິເຫັນ ເພິ່ນບໍ່ຕົກດອກ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງງານບຸນນຳເນາະ. ໂອ້ ແດດຂະໜາດ ແມ່ໄປເກັບນະ. ຖ່າຍແລ້ວ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ. ນາຍບ່າວ ອັນນີ້ກໍນ້າບ່າວອີກ ນີ້ກໍໄດ້ <laughs> ຫຼານເພິ່ນອີກ ລູກຫຼານເດ້ເນາະ. 88 ບໍ່ງວດນີ້? ເພິ່ນວ່າ 88 ເດີພີ່ນ້ອງ ງວດນີ້ເດີ. ນ້າສາວ 88 ວ່າຊັ້ນ ເຂົາເຈົ້າວ່າ. ໂອ້ຍ ໝູແດງກໍໄດ້ ເລກ 8 ເລກກະຕ່າຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດມີໂຊກຊື້ເອົາເດີ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຊື້ຫວຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກແຕ່ວ່າໃຜມີດວງກໍຊື້ເອົາ. ໂອ້ ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງໃໝ່ກ່ອນ ພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເบิ่ງໃໝ່ກ່ອນ. 88 ຊັ້ນບໍ່ເບິ່ງ ໃຫ້ເຫຼັນຜູ້ນີ້ເບິ່ງນຳແດ່ 88 ລີບໍ່?
จังว่า
เป็น
นี่นะ
เด้นะ
ที่ไส
เป็นเลขสองอัน
เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอา 88
อันนี้เพิ่นเอา 88 มันเฮียงกันเด้
เลขสองอันพี่น้องเป็นวงกลม
เป็นหยังอันนี้
งวดเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้เด้อ
ก็งวด 88 เด้อ สิมาเฮ็ดนี่ เอานี่ 88
แม่นจูนจูนใช่บ่
บ่ 88
เอา 88 นำ 00 กันเนาะ
เออ เอา
ไปทางนั้นมันก็ 00
มีแต่พี่มีแต่น้อง มีแต่ลูกเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ลูกแต่หลานเรา <coughs> ภาพบ่แจ้งบ่สดใสก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย บ้านอาจารย์ มื้อแลงมาเบิ่งลำเรื่องเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเอาลำเรื่องมางาน มันเป็นพ่อเฒ่าทวดของบ่าวคำเนาะพี่น้อง เฒ่าใหญ่เนาะ ไปพี่น้องขึ้นเบิ่งขึ้นชมทางในบ้านว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกันแน่ อันนี้ก็คือมีแต่เฮือนลูกเฮือนหลานเพิ่นเนาะ 88 เด้องวดนี้เพิ่นว่า เพิ่นว่า 88 งวดนี้ว่าซั่น ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ย แลงก็มีหมอลำเรื่องครบงานเนาะ ได้หยังน่ะสาว เอ้ย แม่เฒ่า <laughs> แม่เฒ่า แม่เฒ่า <laughs> ฮ้องน่ะสาว ฮ้องแม่เฒ่าก็ฮ้องน่ะสาว ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้บ่าวคำเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ขึ้นมาบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้ฆ่างัวอีกตัวใหม่เนาะพี่น้อง ก็สมนี้สมควร สองสามโตแล้วพี่น้อง อันนี้ก็คือเขยลูกหลานเนาะ ก็บรรยากาศพี่น้อง เป็นกันเอง อันนี้คือการเฮ็ดอยู่กินเด้อพ่อพี่น้อง ตอนรับตอนค่ำเนาะ ได้หมอลำมาพี่น้องเอ้ย จะมาเบิ่งมาชมกันเนาะ คนก็เริ่มมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เมือจักโมงแม่ เมือจักโมง ฮะ บ่ เออ จบคลิป สบายดี มาอยู่
ใช่ ชวนเมือ
เฮาจะเมือตายอย่างแล้วอยากเมือ
โดย โดย
มาฟังหมอลำเรื่องตอนแรกมา
ให้ย่องเขาก็ไป
เขาไปเพิ่นบอกเก็บดู
เบิดแล้ว เบิดแล้วพี่ เพิ่นสิขึ้นมาแล้ว เก็บแล้วแหละ วันนี้ก็สิจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้อง
ลืมแล้ว